ดูขาหลังวายุนะครับ เตะเล่นกลแล้วเนี่ย ดูแล้ว เล่นกลแล้ว เย้ เฮ้ย ชอบให้ควาญกอด วันนี้ไม่กอดหรอก กินหญ้าไป สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับ วันนี้เรามาดูกิจกรรมวายุปล่อยอยู่ในป่า แถวป่ายูคานะครับ กินหญ้าห่างจากแม่เป็นยังไงนะครับ ดู ขึ้นฝั่งเล่นแล้ว ดูแม่ อันนี้อยู่ไกล พลายวายุออกมาเล่นห่างแม่ ดูแม่ห่างแม่ ดูแม่จะเป็นจะตายเลย ไม่กินหญ้าเลย ลงมาอีกแล้ว วิ่งไปวิ่งมาแล้วนะครับ ดูออกกำลังกาย ดูเล่น ขึ้นฝั่งเล่นนะครับ ชอบนอนเล่นฝั่งอย่างนี้แหละ ช้างน้อย นอนกลิ้งเล่นแล้วครับ ดูวายุเล่นดินเลย เอาลูกนอน เอาดูชูงาขึ้นเลยงากำลังโผล่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เตลิดไปนู่นแล้ว กินหญ้าก่อนลูกเดี๋ยวพากลับบ้าน ดูครับปัดหญ้าปัดมดออกนะครับปัด ให้สะอาดถึงเขาจะกินนะครับ ดู ปัดให้สะอาดเลย ปัดหญ้าให้แก่ใบแก่ มัน กลัวมดกลัวอะไรติดหญ้าต้องปัดให้สะอาดถึงเขาจะกินนะครับ ดูหางยาวน่ารักเลยนะครับ ความงามของน้องวายุ ดูการกินหญ้าของน้อง กินความสะอาดกินด้วยเล่นด้วย ตามภาษาเด็ก น้องจะออกห่างจากแม่ถ้ามีควานนะ ถ้าไม่มีควานเนี่ยน้องเขาไม่ห่างออกแม่หรอกเขาจะอยู่กับแม่เขานู่น เขาจะอยู่ติดกินกับแม่ ถ้าวันไหนควานมานั่งดูกินหญ้ามองเห็นควานจะมาเลย ไปหาแม่ไปลูกไปกินกับแม่ไป ไป ดูการเล่นนะครับ จะเล่นกลไหม มาหาควานอีกแล้ว เย้ไปหาแม่ไป จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมาหาควาญ เดี๋ยวก็เล่น เดี๋ยวก็กินหญ้า เป็นนิสัยของน้องวายุนะครับ ดูขาหลังวายุนะครับ เตะเล่นกลแล้วเนี่ย ดูแล้ว เล่นกลแล้ว ดูขาหลังเล่นกลแล้วนะครับเนี่ย เตะขาหลังก็เป็นด้วยน้องวายุวันนี้ มาอีกแล้ว ไม่ไปไหน จะวนควาญอยู่อย่างนี้แหละ ไป ไปกินหญ้าไป ไป กินหญ้าไป เย้ เฮ้ย ชอบให้ควาญกอด วันนี้ไม่กอดหรอก กินหญ้าไป เตะขาหลัง ก้มกัดเลย ดึงไม่ออกนี่ ดูความฉลาด มาอีกแล้ว วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามช่องน้องวายุนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม